สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว ให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นนะครับมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนรวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย อยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับหรือว่าอยากจะให้ผมนำ iPhone รุ่นไหนมาแกะกล่องให้ดู ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของ iPhone 11 นะครับแต่ว่าจะเป็นรุ่น 128 GB ก็คือเป็นรุ่นที่มีความจุเยอะนะครับปัจจุบันถ้าจะเลือกเป็น 64 GB ก็อาจจะไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับโดยเฉพาะท่านใดที่ถ่ายวิดีโอเยอะถ่ายรูปเยอะนะครับหรือว่าลงเกมเยอะบอกเลยว่า 64 GB ไม่เพียงพออย่างแน่นอน อย่างน้อยๆนะครับควรที่จะเริ่มต้นที่ 128 GB คลิปนี้ก็เลยนำราคาล่าสุดนะครับมาให้ได้ดูกันสำหรับ iPhone 11 เป็นราคาในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็เลือกเป็นความจุเยอะนะครับมาให้ได้เช็คราคากันสำหรับสเปคนะครับขอบอกนิดนึง iPhone 11 นะครับบางท่านอาจจะลืมไปแล้วนะครับว่าออกมาเมื่อไหร่แล้วก็สเปคเป็นอย่างไรสำหรับ iPhone รุ่นนี้นะครับออกมาแล้วตั้งแต่ปี 2019 นะครับก็คือปี 62 ถ้านับถึงตอนนี้ก็เกือบที่จะ 4 ปีแล้วนะครับแต่ว่าในเรื่องของการใช้งานยังใช้ได้ดีมากๆ มีจุดเด่นในเรื่องของแบตที่อึดนะครับกล้องก็ถ่ายรูปได้ดีมีเลนส์ ultra wide มาให้ด้วย ในเรื่องของสเปคนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ 6.1 นิ้วนะครับจอภาพเป็นจอแบบ Liquid Retina HD นะครับความละเอียดก็เป็นแบบ HD Plus หรือว่าเกือบที่จะเป็น Full HD กล้องหลังนะครับให้มา 2 ตัวความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะครับมีเลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ Wide ส่วนกล้องหน้าก็ 12 ล้านพิกเซล เรียกได้ว่าถ่ายดีทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับชิปการประมวลผลเป็น Apple A13 Bionic นะครับซึ่งก็น่าจะได้ไปต่ออีกพอสมควร ระบบปฏิบัติการก็เป็น iOS นะครับปัจจุบันเป็น iOS 16 หน่วยความจำนะครับแรมเขาบอกว่าให้มา4 กิกนะครับในส่วนของ ROM หรือว่าความจุก็เริ่มต้นที่ 64 กิกะไบต์แบตเตอรี่นะครับประมาณ 3,100 มิลลิแอมรองรับการชาร์จไวได้ประมาณ 18 วัตต์นะครับนี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของเขานะครับในส่วนของสีก็มีให้เลือกหลายสี ท่านชอบสีไหนก็เลือกซื้อกันได้นะครับส่วนในเรื่องของราคาเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 11 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 18 กุมภาพันธ์ ปี 2023 เริ่มต้นดูราคากันที่จากทางด้าน Lazada กันก่อนนะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันจะจำหน่ายโดยทาง Apple นะครับสำหรับ iPhone 11 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับสำหรับราคาความจุ 64 GB ขายอยู่ที่ 17,000 บาท แต่ว่าถ้าเลือกเป็นความจุ 128 กิกก็ 19,000 นะครับ ก็คือเพิ่มมาอีก 2,000 บาท จะได้เป็นความจุ 128 กิกะไบต์สำหรับสีมีให้เลือกทั้งหมด 6 สีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี วิธีการจ่ายเงินเลือกเป็นเก็บเงินปลายทาง หรือว่าอยากจะผ่อนได้สูงสุดถึง 10 เดือนนะครับ ดอกเบี้ยเป็น 0% ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับ iPhone 11 เครื่องศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 19,029 บาทสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์ถ้าเป็น 128 กิกะไบต์ก็ 21,149 บาท มีให้เลือกครบทุกสีนะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับ ร้านนี้เป็นเครื่องไทยสำหรับ iPhone 11 นะครับ มีขายทั้งความจุ 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์ตัวเครื่องเป็นโมเดล TH หรือว่าโมเดลไทยนะครับ ในเรื่องของราคา 64 กิกะไบต์ขายอยู่ที่ 14,449 บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็น 128 กิกก็ 15,439 บาท ต่างกันนิดหน่อยนะครับ วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับ แล้วก็มีประกันจากร้านให้ 1 ปี นี่เป็นราคา iPhone 11 จาก Lazada นะครับ เครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับ ชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ดูราคากันต่อที่ Shopee นะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูกัน iPhone 11 เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ จะจำหน่ายโดยร้าน iStudio นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 17,200 บาทสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์มีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ด้วยนะครับ ทั้งโค้ดลด 50 บาท แล้วก็ลด 100 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี อีกร้านหนึ่งจาก Shopee นะครับ iPhone 11 เป็นเครื่องไทยนะครับ ประกันร้าน 1 ปีสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์ขายอยู่เพียงแค่ 14,500 บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินก็เก็บเงินปลายทางได้ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อจาก Shopee ก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปเช่นเดียวกัน ดูราคากันต่อที่จากทางด้านร้าน Studio 7 นะครับ ร้านนี้สามารถสั่งซื้อได้ผ่านเว็บไซต์ หรือว่าจะไปซื้อที่หน้าร้านก็ได้นะครับ iPhone 11 ราคาล่าสุดขายอยู่ที่ 16,900 บาทนะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ ปิดท้ายกันที่ราคาจาก Banana IT นะครับ iPhone 11 ความจุ 128 GB ขายอยู่ที่ 19,200 บาทนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย ท่านใดที่อยากจะซื้อสามารถไปซื้อได้ที่ร้าน Banana IT นะครับ หรือว่าจะสั่งซื้อที่ลิงก์ก็ได้ นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรทั้งหมดนะครับ จากหลายร้านที่นำมาให้ได้ดูกัน เป็นความจุ 128 GB นะครับ แล้วก็จะมีความจุ 64 GB มาอัปเดตกันด้วย ชอบแบบไหนนะครับ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้จากทั้ง Lazada Shopee Studio 7 แล้วก็ Banana IT นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ iPhone 11 จากทั้ง 3 ค่ายมือถือไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac iPhone 11 ความจุ 128 GB นะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 8,490 บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 4,800 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องนะครับ ประมาณ 13,490 บาท ประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเลือกเป็นโปร 1099 ก็ซื้อได้ราคา 19,990 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 13,000 บาทนะครับ แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ราคา 13,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 120 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ 14,000 บาท ทุกโปรสัญญา 12 เดือนนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้นะครับ ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 เป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 11 ความจุ 128 GB ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 19,200 บาทนะครับสำหรับโปรเน็ตรายเดือน ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่ ย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ก็ซื้อได้ราคา 12,800 ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกันดังนี้ มาดูกันที่โปรแรกนะครับ เป็นรายเดือนเดือนละ 1199 ซื้อเครื่องได้ราคา 12,800 นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ 15,800 อินเทอร์เน็ตให้มาใช้แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ ส่วนค่าโทร 700 นาที โทรฟรีในเครือข่าย 24 ชั่วโมงนะครับ เฉพาะ 30 นาทีแรก ถัดมาตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ 899 ซื้อได้ราคา 13,800 นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้า 2,500 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องนะครับ ประมาณ 16,300 สัญญาในการใช้งานมี 12 เดือนนะครับ อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ 80 กิก ส่วนค่าโทร 300 นาที สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 699 นะครับ ซื้อได้ราคา 14,800 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,500 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 17,300 นะครับ สัญญา 12 เดือนเหมือนกัน อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ 50 กิกเท่านั้นนะครับ ส่วนค่าโทร 300 นาที ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้โดยตรงที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา เราจะไปปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย AIS iPhone 11 ความจุ 128 GB ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 19,200 บาทนะครับสำหรับโปรเน็ตรายเดือน ด้านบนนะครับเป็นเครื่องที่ใส่ได้ทุกซิม มีให้เลือก 2 แพ็กเกจนะครับก็คือเป็นแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 899 ซื้อเครื่องได้ราคา 13,800 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ 15,800 ส่วนถ้าเลือกเป็นโปร 599 นะครับซื้อได้ราคา 15,400 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ 16,900 แถวด้านล่างนะครับสัญญา 12 เดือน แต่ว่าจะใส่ได้เฉพาะซิม AIS เท่านั้นนะครับมีให้เลือก 2 แพ็กเกจ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับซื้อเครื่องได้ราคา 1,200 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ 13,200 บาท ส่วนถ้าเลือกเป็นแพ็กเกจ 599 ก็ซื้อได้ราคา 15,200 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของค่าย AIS นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้นะครับ ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 11 ความจุ 128 GB นะครับ ท่านชอบแบบไหนสามารถเลือกซื้อได้เลย อยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada Shopee ก็สั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรนะครับ ราคาแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดก็เป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ